สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วางแผนเทรดประจำสัปดาห์ที่ 7 ถึง 11 เมษายนครับผมปี 2025 ครับผม เริ่มจาก Euro USD นะครับ ก็สำหรับสัปดาห์ที่แล้วเนาะที่เราวางแผนกันไปครับผมตรงนี้นะครับ ก็อย่างที่ผมแปะไว้ให้ครับผมว่าถ้าเกิดว่าเขาปิดกลืนนะครับเนี่ยถ้าราคาปิดเนี่ย นะครับ ปิดกลืนนะครับ เส้นนี้นะครับไม่ได้นะครับ กราฟเขาจะวิ่งทางเดิมนะครับ ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่ครับผม คือภาพของ time frame week ครับผมพอปรับไปเป็น time frame day คุณผู้ชมก็จะเห็นครับผมว่าเนี่ยเห็นไหม ถ้าเกิดว่าเขาปิดต่ำกว่าเส้นนี้ไม่ได้ให้ buy only เพราะฉะนั้นครับผมถ้าเกิดว่าดูจริงๆอ่ะนะครับตรงเนี้ยถ้าเทรด setup buy นี่คือกำไรนะครับเทรด setup buy นี่คือเทรดยังไงก็กำไรครับผมเพราะว่าอย่างที่ผมบอกผมว่าถ้าเกิดว่ามันกลืนตรงนี้ไม่ได้มันจะขึ้นเห็นไหมตรงเนี้ย ก็คือเล่นหน้า buy หมดเลย ถ้าเกิดว่า buy นี่คือคุณผู้ชมชนะแทบจะ 100%แน่นอนนะครับ ทีนี้ของ week นี้เอายังไงต่อครับผม ของ week นี้ครับ เหมือนเดิมครับคุณผู้ชมนะครับ ตรงเนี้ย ถ้าเขาปิดกลืนต่ำกว่านี้ไม่ได้นะครับเนี่ยถ้าเขาปิดกลืนตรงนี้ไม่ได้เนี่ยคุณผู้ชม mark ราคาไปเลยครับผมว่าโอเค ถ้าโซนเนี้ย หลุดไม่ได้เนี่ยเล่นหน้า buy ลูกเดียวนะครับ เพราะว่าปัจจุบันครับผมภาพใหญ่ของเขาเนี่ย ขึ้นฝั่ง buy เลยครับผมเนี่ยภาพใหญ่ปัจจุบันเนี่ยขึ้นฝั่ง buy เลยใน time frame day นะครับ ถ้าเกิดว่าดูอีกหนึ่งรายละเอียดที่เล็กมากกว่านั้นครับผมก็คือเป็นDaily base ใน time frame day ครับผมย่อกลับมาเนี่ยมันจะเป็นโซนของการพิจารณาประมาณนี้อยู่แล้วนะครับ ทีเนี้ยพอไปเป็น time frame 1 ชั่วโมงครับผมก็จะเห็นครับผมว่าตรงเนี้ย นะเป็น trade setup ง่ายๆ ที่เป็นลักษณะของการ พุ่งจุ่มม้วนคืนนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมจะรอ test ใช่ไหมครับ ถามว่าที่ถ้าเกิดว่าราคาปิดแบบนี้เราเข้าแบบนี้ได้ไหม แต่ทีเนี้ยประเด็นคือ stop loss มันจะไกลครับคุณผู้ชมนะครับ stop loss ไกลมาก stop loss 700อ่ะ นะครับ ดังนั้นเนี่ยอาจจะต้องนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะประมาณนี้ใช่ไหม อาจจะต้องไป time frame 15 นาทีนะครับ หรือว่า time frame 5 นาทีก็แต่ว่าปกติผมก็จะเล่น 15 นาทีกำลังดีครับผมก็คือนะครับ รอให้เขาแบบย่อกลับมาก่อนนะครับ เพื่ออะไรเพื่อ confirm แล้วเบรกขึ้นอีกหนึ่งทีแบบนี้ แล้วค่อยมาเข้าจังหวะประมาณแถวๆนี้นะก็จะเป็นลักษณะการพุ่งจุ่มเหมือนคืนนั่นแหละนะครับ แต่ที่แน่ๆก็คือ ถ้าเกิดว่า นะครับ ตรงเนี้ย ไม่หลุดนะครับผมตรงเนี้ยนี่ไม่หลุดตรงเนี้ย นะครับ เราจะเป็น pattern ของการย่อ buy หมดเลยครับผม เราจะเป็น pattern ของการย่อ buy หมดเลย นะครับ แล้วก็ stop loss ที่ด้านล่าง เพราะฉะนั้นครับผมของ week เนี้ยนะครับ เราก็จะมอง buy เป็นหลักเลยครับผม เราจะมอง buy เป็นหลักเลย นะครับ ย่อกลับมาก็ TP สั้นๆวันนี้200-300นะครับ200-300 นะครับ อาจจะประมาณนี้ แต่ทีเนี้ยอาจจะต้องแบบรอให้เขาแบบย่อกลับมาเกี่ยว แล้วก็เด้งขึ้นก่อนนะครับ ประมาณนี้ แต่ที่แน่ๆก็คือที่แน่ๆครับผู้ชมนะครับเทรด buy แน่นอนนะครับ จนกว่าอะไร จนกว่าเขาหลุด EMA 200นู่นแหละนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมสำหรับ EU นะครับ week เนี้ยทั้ง week เลยนะครับ ผมมอง buy นะครับเทรดง่ายๆ สบายๆ ตามนี้เลยนะครับทั้งแบบเนี้ย day 4ชั่วโมง 1 ชั่วโมงคือทุกทางอะครับผมถ้าเกิดว่ามันปิดตรงนี้ไม่ได้อะเนี่ยปิดต่ำกว่านี้ไม่ได้ เวลาย่อกลับมาด้านล่างแบบเนี้ยขอบล่างแบบเนี้ยคุณผู้ชมแบบดัก buy สวนกลับขึ้นไป ใช้ระบบเทรดก็ได้ครับผมแต่ว่าส่วนตัวผมอะผมก็ใช้ EMA ง่ายๆนะครับ ประมาณนี้นะครับผมแล้วทองคำล่ะเป็นไงบ้างครับผม ทองคำครับคุณผู้ชมนะครับ ทองคำนะครับก็จากที่ เริ่ม week ไปก่อนหน้านี้เนาะว่าโอเค ถ้าเกิดว่าเขาแบบกลับขึ้นไปได้แบบเนี้ยเป็นพุ่งจุ่มม้วนคืนให้ buy ก็คือเห็นไหม buy ด้วย TP เลยนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมผมเนี่ยพุ่งจุ่มม้วนคืน buy นะพุ่งจุ่มม้วนคืน buy เห็นไหมพุ่งจุ่มม้วนคืน buy TP พุ่งจุ่มม้วนคืน buy TP แล้วก็ buy TP ทีเนี้ยถามว่าเห็นไหมจุ่มม้วนคืนปุ๊บเนี่ยเรา loss นี้ครับผม แต่ว่าหลักๆเนี่ยคือถ้าเกิดว่ามันเป็นเทรนชัดแบบเนี้ยบน time frame 1ชั่วโมงเนี่ยเราต้องเล่น buy อย่างเดียวอยู่แล้วครับผมเนี่ย นะครับเราต้องเล่น buy อย่างเดียวอยู่แล้วนะครับ ก็เห็นไหมเนี่ยถ้าปิดต่ำกว่า week นี้ไม่ได้เล่น buy only ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเล่น buy แบบเนี้ย โอกาสชนะสูงมากนะครับ ทีนี้ เมื่อกราฟ week นี้เป็นแบบนี้ครับผมว่าโอเคเขาปิดต่ำกว่าได้เนาะเนี่ย ถ้าปิดนะครับ ถ้าปิดกลืนนะครับ ลงต่ำกว่าเส้นนี้ นะครับถ้าปิดไม่ต่ำกว่าเส้นนี้ buy only นะครับ ทีเนี้ยประเด็นคือมันปิดต่ำกว่าเส้นนี้เรียบร้อยครับ พอปิดต่ำกว่าเส้นนี้เรียบร้อยเสร็จปุ๊บ นะครับ ตอนนี้แนวรับนี้เอาไม่อยู่เลยนะ ครับก็คือราคา 1 ชั่วโมงครับผม อีก 14 นาทีเนี่ยจะเป็นตัววัดครับผมว่ามันปิดต่ำกว่าหรือไม่ต่ำกว่าที่แน่ๆก็คือแบบว่า trend line ชุดนี้ เอาไม่อยู่แล้ว ถ้าทั้งแนวรับแนวนอน แล้วก็ trend line เอาไม่อยู่แบบนี้ครับ ถ้าทั้งแนวรับแล้วก็ trend line เอาไม่อยู่ตรงนี้นะครับ ผมดูภาพใหญ่ก่อนนะครับ ภาพใหญ่เนี่ย ถ้ามันจะลงมาเนี่ย ให้คุณผู้ชมมารอแถวนี้เลยนะครับ ให้คุณผู้ชมมารอแถวนี้เลยนะครับนี่นี่ นะครับ อันนี้คือ mark ใหญ่เนาะนะครับ mark ใหญ่เนี่ยไปโฟกัสที่ประมาณสัก 2,900ถ้วนนั่นแหละ แถวนี้ นะครับจนถึงนี่นะ นะครับ นี่เลย ชุดนี้นะครับ ตอนนี้คือเราโฟกัสชุดนี้นะใน time frame day นะครับ ทีนี้พอมันลงมาลักษณะประมาณนี้แน่นอนครับพี่ต่อให้มันจะลงต่อใช่ไหมมันจะเด้งกลับขึ้นไปแล้วสาดลงอีกนะครับ พอเป็น4ชั่วโมงเนี่ย4ชั่วโมงเป็นฝั่งลงเนาะ4ชั่วโมงเนี่ยมีอะไรนะครับ4ชั่วโมงมี drop เป็น drop เข้าตรงนี้ นะครับ แล้วก็ไปดู1ชั่วโมงเนี่ยจะเป็นลักษณะประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยจากภาพปัจจุบันที่เขาเป็นครับผมตอนนี้ลงต่ำกว่า EMA 200 เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ เทรนเนี่ยค่อนข้างชัดเลย แต่ว่าพยายามเนี่ยอย่าเพิ่งไป ไล่ sell เขามาครับผม ก็คือให้เขาแบบ ขึ้นไปชนแถวๆเนี้ย นะครับ ขึ้นไปชนแถวๆเนี้ย แล้วก็เด้งสวยๆ แล้วค่อยลงมาครับผมเนี่ย ขึ้นไปเนี่ยชนเนี้ยชน supply นี่นะ เด้งขึ้นไป แล้วสาดลงมาแบบเนี้ย ค่อยเอานะครับผมไม่ต้องรีบเลยนะครับผมไม่ต้องรีบเลยนะก็รอ pattern ให้มันสวยๆแล้วค่อยว่ากันครับผมตรงเนี้ย ถ้าเกิดว่า week นี้ครับทั้ง week เลยนะ ถ้า week นี้ ไม่สามารถนะครับ week นี้ไม่สามารถ เหนือเนี่ยไม่สามารถกลับขึ้นไปเหนือ EMA 200 ได้แบบเนี้ยเราจะเด้ง sell เด้ง sell เด้ง sell ไปเรื่อยๆครับผม แล้วก็ถ้าเกิดว่าจะขยับได้ไหมขยับ supply นิดนึงนะครับ ถ้าขยับ supply นะ เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้แหละ เต็มที่นะครับ ประมาณนี้ ขยับ supply นะครับ ถ้าเกิดว่าใครจะมา time frame 5 นาทีถามว่าได้ไหมนะครับ คือร่างสาวการพุ่งจุ่มม้วนคือใน time frame 5 นาทีแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน นะครับ ประมาณนี้ครับผม ง่ายๆ สบายๆผมเด้งกันขึ้นไปแล้วก็ sell ลงมาง่ายๆเลย ไม่มีอะไรซับซ้อนครับผม ไม่มีอะไรซับซ้อนครับผมเด้ง sell เด้ง sell เด้ง sell อย่างเดียว นะครับง่ายๆสบายๆเลยสำหรับตัวของทองคำ นะครับนี่ตัวนี้เนาะ สรุปนะครับ EU เนี่ยยังคงมองหน้านะครับ EU เนี่ย นะครับเรายังคงมองหน้า buy เหมือนเดิม นะครับEU เนี่ยเรายังคงมองหน้า buy เหมือนเดิมผมย่อกลับมาก็ buy สวยๆขึ้นไปนะครับส่วน ทองคำล่ะนะครับทองคำเนี่ยเรามองหน้า sell ครับผมก็คือ sell ไปเรื่อยๆนะครับ sell ไปเรื่อยๆจนกว่าจะนะครับ เหนือ EMA 200 ได้ตรงนี้นะครับเราอีก 11 นาทีจะปิดเนาะนะครับสำหรับแท่งประมาณสัก7โมงเช้านะครับ ถ้าเกิดว่ามันเด้งกลับขึ้นไปแล้วก็ sell ลงมา แต่ถ้าเกิดว่าเขาทำโครงสร้างใหม่ค่อยม้วนกลับไป buy ก็ได้ครับผมไม่ต้องรีบเลยนะครับรอให้กราฟเฉลย แล้วเราค่อยเทรด ง่ายๆนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนครับผมที่กำลังหาโบรกเกอร์อยู่ครับผมตอนนี้อีกหนึ่งโบรกเกอร์ที่น่าสนใจก็คือ IUX นะครับรางวัลจาก IUX นี้ครบครันนะครับ Trust Finance เนี่ยให้คะแนนครับผม 4.7 เต็ม 5 นะครับ สิ่งที่ผมชอบใน IUX ครับผมอย่างแรก Free Swap ก็คือไม่ว่าจะบัญชีอะไรก็ตามผม ทุกบัญชีของผมฟรี swap หมด เพราะว่าบางทีผมมีถือข้าม สัปดาห์ด้วยนะครับ ข้ามวันด้วยเพราะว่า ถ้าเกิดว่าเป็นพอร์ต swing trade เนี่ยผมเทรดแบบนั้นเลยก็คือแบบยาวหน่อยนะครับ ฝากถอนเงินขั้นต่ำครับผมฝากขั้นต่ำ10 ดอลลาร์และถอนขั้นต่ำเพียง 3 ดอลลาร์เท่านั้น ฝากถอนใน 5 นาที ซึ่งเร็วมากนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่ทุนน้อยครับ เลเวลเลสูงสุดเนี่ยให้1ต่อ 3,000 เลย มันจะทำให้เราเนี่ยเติมเงินเข้าไปน้อยๆแล้วก็เทรดเยอะๆได้นะครับ หรือว่าใครเป็นสายแบบว่า all in แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ สิ่งถัดมาที่จะมีผลกับคุณผู้ชมที่เป็นสไตล์ day trade หรือว่าเทรดสั้นก็คือ spread เนี่ยต่ำสุดเพียง 9 จุดเท่านั้นครับผมสำหรับบัญชีประเภทโปรนะครับ ก็ด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลครับผมเรื่องความอาจมีคะแนนจาก Trust Finance คะแนนจาก WikiFX แล้วก็ด้วยเหตุต่างๆนานาตอนนี้ครับผมทำให้ผมเลือกใช้ IUX ในเทรดอย่างเต่านะครับ ก็เท่าที่ผมใช้มาก็คือถอนง่ายถอนไวด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมฝากไปด้วยครับผมกับ IUX นะครับ